เมื่อกี้กินไก่แล้ว
โอ้ แนม
หืม
ไก่อ่ะโดนไปหน่อยเดียวยังไม่ครึ่งท้องเฮียเลย
อัน นี่เฮียเดี๋ยวน้องจะพาไปกินปลา
กินปลา
ปลาปลาหวานปลาหวานหน่อย
ปลาหวาน
ใช่
คือมันมันแบบมันแบบปลา
เพื่อสุขภาพ
ทะเลหรือปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำเค็ม
เอ่อมันก็เป็นทั้งสองอย่างแต่พี่ลองดูเพราะว่าการกินปลาเพื่อสุขภาพลองมาร้านนี้กันค่ะ
เหรอ ไหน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 
<laughs> แค่แน่
เอ้ยไข่ปลา
เฮ้ยอันนี้คือฮะ
แนมเดี๋ยว ไม่ใช่ ปลาคือนี่เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอะไรเดี๋ยว
ปลาไหมปลาไหม ไม่ปลาตรงไหน ไม่ปลาตรงไหนฮะ
เดี๋ยวปลาคือมันว่ายน้ำทะเลก็ได้น้ำจืดก็ได้เราจะไปกินอย่างนั้น
มันไม่ใช่ปลาตรงไหน
ถ้าได้กินหมดตัวเนี่ยจะเป็นเบาหวานอะ
ไปคุยกับพี่เขากันสวัสดีค่ะโอ้
มาดูดู สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เห็นไหม
โอ้อันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
เรียกว่าอะไรคะขนม ขนมปลานี่ไงไทยากิ
ไทยากิ
มันคือขนมของญี่ปุ่นใช่ไหมคะมันคืออะไรคะเป็นอะไร
เหรอ
อ่าอันไหนเป็นฮอตฮิตลูกค้าชอบ ไซส์ชีอ๋อนี่นี่นี่ยืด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 แบบนี้
เหรอเอางี้ไหม
นี่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ่ะแนมเอาทุเรียน แนมเอาทุเรียนทำไมแนม ทำไมอ่ะอร่อยนะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราขอปิดรายการเพียงแค่นี้สวัสดี
<laughs> ยากยาก
เอาไม่กินทุเรีย
ชีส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 งั้นขอชีสตัวหนึ่งแล้วแบ่งกันนะ
น อ่ะได้จะได้เห็นความยื
อ่ะ มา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 
ด อย่างงี้
ขอชีสตัวหนึ่ง
ในร้านนี่คือจริงๆตรงนี้ก็มีอะไรบ้างเหรอคะมีเครปเนาะมีเครปอ๋อเอาใส่ไอติมลงไปในตัวปลาก็ได้
เออได้เก๋อ่ะนี่เก๋
อันนี้เก๋อันนี้เก
เอ๋ อ ระหว่างรอปลาชีสระหว่างรอปลาหวานของซีแนมพี่อันนี้อันนี้คืออะไร
เราก็ได้
อ๋อ
รสเลย ขอบคุณค่ะ
พี่
เป็นรส best seller ของทางร้านคุณผู้ชมด
เขาใหู้แนมมาชิมเลย
อุ้ยมันจะเป็นปลาแบบกรอบๆแล้วก็เป็นแบบขนมอยู่ข้างบนน่ากินมาก
เอางี้
มาชิมชิมชิม
ถ้ากินผิดนะมันจะตกลงมาแล้วกินนี้ก่อนกินนี้ก่อนกินข้างก่อน
ข้างๆมีไม้อยู่มันเป็นไม้ไม่ต้อง
อ๋อเป็นนี่เป็นไม้อย่างงี้เป็นไม้อย่างงี้
เหมือนไอติมแบบตอนสมัยเด็กอะ
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยมากแต่ถ้ามาคนเมียหวานแนะนำให้กัดจะได้กินตัวปลาอะไรไปด้วย
ลองเนี่ย นี่มาเลย เป็นไงนะเป็นไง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 
อืม อืมมาไหม
เข้าไหม
มากินตัวปลาด้วยของพี่
เฮ้ยนำมาเลยนำมาเลยนำมาเลย
พี่ต้นได้แล้ว
ได้เหรอ
อืมได้แล้วได้แล้ว
เอาทีมงานก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เย้
มาแล้วมาแล้วนี่คือ
คือผมชอบตลาด
ไทยากิ ไส้ชี
ผมชอบตลาดนี้
ส ว่าทำไมอ่ะ
ตลาดเนี้ยราคาไม่แพง
ใช่ใช่ใช่อืม
จับต้องได้อันนี้ห้าสิบเก้าบาทไม่แพง
เมื่อกี้ก็ห้าสิบเก้าบาท
ใช่พี่เขาลดให้เราเหลือห้าสิบบาทเองนะอันเนี้ย
อืม อ่าเอามา
ใช่ อ้าวให้ให้เห็นเห็นชีสชีสยืดชีสยืดชีสยืดแนมดึงเลยแนมดึงเลยหนึ่งสองสามมาแล้ว โอ้
โอ้
โอเค เอากินเลยแนมแนมกินเลยแนม <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ร้อนเหรอแนมแนมไม่ร้อนเหรอแนม แนม ดึงดึงดึงต่อดึงต่อให้มันยืดดึงต่อให้ยืดดึงต่อยืดดึงยืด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  <laughs> อร่อยไหมลูก
โอ้ยชีสอร่อยมากอืมอยากให้แบบ
อร่อยเหรอจริงเหรอ อ่ะมาเอาเนี่ยนะ
ชีสอย่างดีชีสอย่างดีให้ให้เมนูนี้ให้เลย
กินหมดแล้ว
มือนี่ไง
น้ำกินหมดแล้ว
ท้าเองไงช่วยไม่ได้ อ่ะเราให้นะเมนูนี้
ให้นะฮะ
เนี่ย
เมนู
เมนูร้านขนมปลาไทยากินะคะเป็นเมนูอร่อยติดตลา
ติดตลาด
ด
สุดยอดจริงฮะ
ชีสไปเลยเด้
อืม โอ้ยแนม
ปลาแล้วไก่แล
ขอบใจมากเล้ยพาพี่มากินกุ้งกินหมูตัวใหญ่แล้วหอยตัวใหญ่ด้วยขอบคุณมากเลย
วแหม ฮะง่ายไป
อะไร
อันนี้เบสิกมาตลาด NEON ทั้งทีคืออันนี้มันเป็นของอร่อยอยู่แล้วแหละมันมีของที่ใหญ่กว่านี้
เอาดิเอาดิเอาดิ
มันกว่านี้เงากว่านี้น่า
เอ้ย อร่อยกว่ากุ้ง
ใช่ นี่เลย Scorpion King ตะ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 
แนม
คุณ
แนม
มาตลาด NEON ทั้งทีมันต้องลองใช่ไหมคะคุณพี่พี่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวดิถ้าพี่กินสกอร์เปียน
เออ
หนูกินหนอนไหมล่ะ
น้องกินนี่ ได้ อย่างอื่นไม่เอานะน้องกลัววันนี้น้องจะเป็นผู้กล้าลองชิมอันนี้ให้เอง
อ้าว
แต่ว่าพี่ต้นก็จะเป็นผู้กล้าลองชิมอันนี้ให้เอง
<laughs> กินยังไง กินยังไง
เอง
แนมโอ้โหบ้าบอคอยพอกมากเลยอ่ะ
เอ้ยมันก็ มันมันกรอบ
โอ้ยตัดกันไม่กี่วะ
ๆเราไม่ได้รังเกียจนะเรากลัว โอ้ยพี่ต้นรสชาติเป็นไงอะ รสชาติเป็นไงบ้าง
เราเพิ่งงงคนเนี่ย
<laughs> ดูนะ ดูนะ
อันนี้กินได้นี่กินได้
โอ้ยกินทั้งตัวไปเลยแม่ อะ รสชาติ
มันมันเหมือนแมลง
มันมันเหมือนแมลง
อร่อย อร่อยอร่อย
กินได้กินได้เป็นเป็นมกมกขำๆโตๆจริงๆทานได้แหละใครสายแมลง
งาว
แบบอะไรนะแบบไหนนะสกอร์เปียน ก็มาทานได้ขอบคุณคุณพี่กันก่อนวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะน้องไปก่อนนะก่อนที่จะแปลงร่างฟิว
<laughs>
โอ้โห
โอ้
ครบรสมาก
สุดยอดไหม
อิ่มมากสดจริงๆวันนี้นะตลาดใจกลางเมือง
แมงป่องยังคาปากอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปแปลงร่างไม่แน่นะ
โอ้
ก็เรียกว่าครบรสจริงๆสำหรับเดิน
เอ้า
NEON Night Bazaar ถ้าสำหรับคนไทยอาจจะแบบว่าไม่อยากเดินเบียดเสียดหรือคนพลุกพล่านหน่อยเนี่ยก็มาช่วงหัวค่ำก็ได้เพราะว่าเขาจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นแต่ว่าที่เนี่ยดึกๆเนี่ยมาสามทุ่มสี่ทุ่มคือคนจะแน่นมากเพราะเขาจะมา
โอ้ชาวต่างชาติมาเยอะ
ทานข้าวมาเดินช้อปปิ้งห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
เป็นไงประทับใจอะไรที่สุดวันนี้
ประทับใจอะไรที่สุดหรอจริงๆเกือบ
เสื้อไหมเสื้อสวยๆไหม
เสื้อก็ชอบมากแล้วก็ของกินด้วยว่าของกินเยอะจริงๆนี่คือเราแบบเดินไม่หมดนะ
อ่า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  ผมยังประทับใจคาปากอยู่เลย
แค่แค่ส่วนหนึ่ง
แมงป่อง
เฮ้ยเลิศ
แมงป่องครั้งแรกในชีวิตประทับใจมาก
แต่ทานได้ทานได้ทานได้ปกตินะคะอ่ะ
ทานได้ทานได้ เอาละ
วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราผลิตภัณฑ์ไอซ์เบิร์กค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรตรีพลาตรามีบุญ
แล้วก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมด้วยแล้วก็ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าอย่าลืมติดตามเราได้นอกจากช่องห้าแล้วนะคะทาง Facebook ติดตลาดนะคะเข้าไปกดใช้กดแชร์ติดตามเราได้มีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ
อ้าวครั้งต่อไปต้นซ่าและซีแนมจะไปลุยตลาดไหนจะไปช็อปไปชิมจะแปลกขนาดไหนติดตามได้ศุกร์หน้านะครับ
ไปไหนเนาะ ใช่แล้ววันนี้ไปมา
ไปเลยเนี่ย
ไปแล้ว
สวัสดีครับ
ไปค่ะ
อ้าวหนึ่งสองสามเย้
นางบอกแล้วว่า
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ
แพนเลือกเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ